สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวสุขภาพดีๆมาฝากนะคะ ก็ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมเปิดสาธารณะด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องของร่างกายภายนอกดูแข็งแรงแล้วภายในของคุณแข็งแรงจริงหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็เลยเรียนเชิญนะคะ ก็ขอจะต้อนรับนะคะนายแพทย์รณพรวีระฉันทชาติค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือเกียวกาวเกียวกาวนะคะกดหนึ่งต้อนรับคุณหมอด้วยนะคะ คุณหมอเป็นแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะของโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะคะอ่ะก็ตอนนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์ ง่ายๆเลยตอนนี้ถามว่าทำไมต้องตรวจสุขภาพด้วย
ทำไมต้องตรวจสุขภาพ เริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่า ด้วยความก้าวหน้าทั้งข้อมูลทางการแพทย์เอง งานวิจัยใช่ไหมครับ แล้วก็เทคโนโลยีการตรวจเนี่ย มันก็เลยมีค่านิยมใหม่ อยากที่จะเข้ามาพิสูจน์ว่าเอ๊ะร่างกายจริงๆเขามันเป็นยังไงเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดการตรวจสุขภาพเพิ่มขึ้นมานะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยแต่ละคนที่จะเข้ามาตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรวัตถุประสงค์ในการเข้ามาเนี่ยต่างๆกันไป บางคนมีอาการซ่อนอยู่ ซึ่งอันนั้นก็คือเป้าหมายจริงๆก็คืออยากหาแหละว่าเป็นโรคอะไร แต่บางคนรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอาการอะไรผิดปกติมาก อย่างเช่นน้ำหนักตัวอย่างเงี้ยครับ แต่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมอ่าซึ่งตรงนี้วัตถุประสงค์เนี่ยอาจจะไม่ใช่โฟกัสที่การหาโรคอย่างเดียวละ แต่เราต้องไปหาว่าภาวะสุขภาพจริงๆเนี่ยมันสมบูรณ์พร้อมแค่ไหน ตรงนี้มันก็เลยจะเป็นแนวเหมือนกับทางปฏิบัติที่มันอาจจะเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมบ้าง ก็คือเราอาจจะมาใช้การตรวจหรือเทคโนโลยีการที่มาพบแพทย์เพื่อไปค้นหาอะไรบางอย่างในร่างกายในส่วนที่อาจจะไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงการเป็นโรค ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รวบรวมหรือว่าวิเคราะห์ได้อย่างสมบูรณ์เนาะ มันก็เลยต้องอาศัยข้อมูลจากหลายๆส่วนเข้ามาประกอบกันเพื่อให้ได้ภาพใกล้เคียงที่สุด เกิดเราเรารู้ก่อนมันก็จะวางแผนป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือได้นะฮะ
อ๋อก็คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพไม่ใช่ว่าการค้นหาโรคต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าไปตรวจสุขภาพคือไปหาว่าเป็นโรคอะไรเพราะฉะนั้นกลัวว่าจะเป็นโรคอะไรก็จะไม่ตรวจ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เราก็จะมองอันนั้นคือค่อนข้างหยาบไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียดของก่อนที่จะเป็นโรคอีก ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราขยับขยับมามากขึ้นอ่ามีหลายโรคที่ค่อนข้างรุนแรงในอนาคต แต่ถ้าเกิดเรารู้ก่อนเนี่ยบางโรคเนี่ยเป็นสิบปีเลยที่เราสามารถรู้ก่อนได้นะครับ
ก็คือการตรวจสุขภาพไม่ใช่แค่การค้นหาโรคแต่ว่ายังสามารถที่จะวางแผนชีวิตของเราได้เองเลยหรือวางแผนสุขภาพของเราได้เองเลยเพราะฉะนั้นคือไม่อยากให้กังวลว่าการตรวจสุขภาพคือการค้นหาโรคเพราะว่ากลัวเป็นโรคแต่การตรวจสามารถที่ทำให้เรารู้แนวโน้มหรือโอกาสที่เราอาจจะเป็นโรคก็ได้
ใช่ใช่ครับ บางอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้
เปลี่ยนแปลงได้ด้วย
อ่าบางอย่างสามารถต้องใช้แพทย์ช่วยหรือเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วย หรือบางอย่างเมื่อรู้ว่าเป็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถรักษาให้ให้หายจนขาดได้ ก็คือเหมือนกับว่าไม่ไม่ถึงขนาดมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้อย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยตรงระยะเวลาตรงนี้ครับบางหลายๆโรคเนี่ยมันมีระยะเวลาพอที่จะจัดการ แต่เนื่องจากถ้าเกิดเราไม่ได้มาตรวจสุขภาพเราไม่ได้ใส่ใจ เหมือนไม่ได้เอารถยนต์เช็คศูนย์เนาะ พอขับไปตรงท้องถนนแล้วเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นปุ๊บเนี่ยบางทีแก้ไขตรงนั้นไม่ทัน เกิดเบรกเสียอะไรเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุก็คล้ายๆกันร่างกายมันก็จะมีภาวะโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยโรคโรคติดเชื้อเนี่ยเทคโนโลยีในการรักษากับการตรวจเนี่ยมันดีขึ้นเยอะครับเราก็เหมือนกับการสูญเสียที่เกิดจากการติดเชื้อฉับพลันเนี่ยมันน้อยลงละแต่ปัจจุบันมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องเรื้อรังพอมันเรื้อรังเนี่ยมันเป็นโรคหลายๆโรคที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตเรานี่แหละทีนี้ตรงเนี้ยมันก็ถ้าเกิดเรารู้ว่าการใช้ชีวิตเราเกิดความเสี่ยงขึ้นในระหว่างทางเนี่ยแล้วเราเกิดแก้ไขเนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงผลในอนาคตทีนี้ทีนี้เทคโนโลยีตรงนี้ในในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมันสมัยก่อนเนี่ยออย่างที่บอกก็คือหมอจะรวบรวมข้อมูลได้เฉพาะประวัติที่คนไข้เล่ากับการตรวจร่างกายแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรื่องเทคโนโลยีทางแลบกับภาพทางรังสีเนี่ยภาพทางรังสีเนี่ยมันก็จะมาช่วยอธิบายการตรวจทาง ทางร่างกายเนี่ยได้ได้แม่นยำขึ้นแม่นยำขึ้นนะครับอย่างเช่นเรารู้สึกว่าตรวจร่างกายเกิดเจอหัวใจโตอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราใช้ภาพทางรังสีเข้าไปจับที่มันเห็นภาพหัวใจด้วยว่าจริงๆแล้วมันโตหรือไม่โตเนี่ยมันก็จะทำให้หมอเนี่ยมั่นใจในการวินิจฉัยแล้วก็รักษาได้ได้ง่ายขึ้นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะส่วนหนึ่งก็เกิดจากความคาดเดากับประสบการณ์แพทย์เยอะนะครับว่าอันนี้โตมากโตน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันแม่นยำขึ้นเนื่องจากภาพทางรังสีอย่างเงี้ยแต่ทีนี้จะมีหลายโรคอย่างเช่นโรคมะเร็งอ่า โรคสมองเสื่อม
ค่ะ
อ่าโรคแพ้ภูมิอ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือก่อนที่จะเกิดโรคพวกนี้ตอนหลังเนี่ยเราพบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในในระดับเซลล์หรือในในน้ำเลือดเราก่อนนั่นแหละอ่า
อืม
ซึ่งซึ่งเทคโนโลยีทางแลบในปัจจุบันตรงเนี้ยมันมันไวขึ้น มันทำให้เราเห็นภาพในรายละเอียดที่อยู่ในเลือดเราอะมากขึ้นตรงเนี้ยเราก็ประยุกต์ตรงเนี้ยเริ่มมาใช้ในในบางโรคที่ทำให้สามารถตรวจดูภาวะของมันได้ดีขึ้นนะครับมันอยู่ในระดับการทำงานแบบไหนและจะต้องแก้ไขยังไงในแต่ละระดับทีนี้ที่พูดถึงตรงนี้ก็เลยอยากให้ถ้าเกิดเรานึกภาพการตรวจเนี่ยจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้ใช้เพื่อวินิจฉัยโรคอย่างเดียวนะอ่าแต่มันใช้เพื่อวางแผนสุขภาพเราในอนาคตนั่นแหละว่าว่าเราอยากจะให้มันไปในทางไหนนะซึ่งสมัยก่อนทำไม่ได้เลยนะได้แค่ว่าคือเรารู้สึกเราใช้อย่างถ้าเกิดเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยจะเห็นว่าเขาจะไม่รู้จักการตรวจเขาจะมาโรงพยาบาลเมื่อเขารู้สึกเจ็บป่วย
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดเราไปบังคับเขามาตรวจเนี่ยจะยากมากเลยส่วนเทคโนโลยีพวกนี้มันมาในช่วงช่วงไม่กี่ปีเนาะหรืออย่างอย่างในปัจจุบันเนี่ยอย่างอย่างพวกเราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็สัมผัสเทคโนโลยีมาปุ๊บเราจะรู้สึกว่าหน้าที่เราอันหนึ่งก็คือทุกปีเราต้องไปตรวจสุขภาพแล้วหรือว่าในระดับองค์กรบางทีเขารู้สึกว่าจะต้องให้พนักงานและไปตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันบางอย่างไว้ก่อนทีนี้ภาพของการตรวจสุขภาพมันเลยเป็นอย่างนี้ครับจริงๆแล้วมันเป็นการรวบรวมข้อมูลในทุกมิติหมายความว่าเราก็ใช้ข้อมูลแบบเดิมก็คือทั้งประวัติที่คนไข้เล่าว่าช่วงปีที่ผ่านมาเขามีอาการอะไรหรือว่าที่เขาเข้ามาตรวจสุขภาพเนี่ยเขามี ปัญหาอะไรอยากแก้ไขเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าอย่างข้อมูลแค่แค่เพียงที่ว่าน้ำหนักขึ้น หก กิโลอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นข้อมูลที่สำคัญ แล้วก็หมอมาตรวจร่างกายเขาด้วยใช่ไหมครับพอมีการตรวจทางในระดับแลบกับระดับภาพทางรังสีที่ดีขึ้น อย่างเช่นอย่างภาพทางรังสีอย่างความก้าวหน้าในปัจจุบันที่มากกว่าในอดีตก็คืออย่างสมมติว่าเราสงสัยว่าเราอ้วนขึ้นเนี่ยแล้วเราตับเรามีไขมันเยอะแค่ไหน คนเดี๋ยวนี้ก็เลยเริ่มรู้จักเขาเรียกภาวะไขมันเกาะตับมากขึ้น
อ่า
จริงๆมันเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีภาพทางรังสีเนี่ยมันดีขึ้น
ใช่
มันก็เลยเห็นว่าที่ตับเนี่ยมันมีไขมันไปเกาะเยอะด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งในอดีตเนี่ยเรามองไม่เห็นภาพพวกนี้ เราดูได้แค่ว่าในเลือดมีไขมันสูง
อืม จริงๆพวกความเสี่ยงเหล่านี้อะค่ะถ้าอย่าง
ครับ
ถ้าในคนในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างเป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันอย่างเงี้ยค่ะอายุที่ควรเริ่มตรวจสุขภาพอาจารย์คิดว่าเกณฑ์อ่า
เกณฑ์เขาเรียกเกณฑ์ที่ว่าจะสะกิดให้เราอยากมาตรวจเนี่ยอันนี้ค่อนข้างกว้างมาก
อ่า
แต่ว่า อันนึงที่เรามักจะใช้แบ่งทั้งในโปรแกรมตรวจหรืออะไรง่ายๆที่สุดเลยคืออายุ เพราะทุกคนทราบอยู่แล้วว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันจะมีปัญหาของของสุขภาพในแต่ละวัยเนี่ยแตกต่างกัน ตัวที่สำคัญก็คืออายุนะครับต่างกัน อันที่สองก็คือเพศเพศหญิงเพศชาย เราก็จะตรวจต่างกันในช่วงวัยหนึ่งอายุหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็การเกิดโรคสำคัญเช่นโรคมะเร็งเนี่ยมันก็จะแบ่งตามเพศเลย เพราะว่า
อืม
นอกจากอายุเพศแล้วก็บุคลิกภาพในลักษณะที่ต่างกันทางเพศ เช่น การสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยก็มีความแตกต่างกัน
อืม
มันก็จะเกิดพฤติกรรมสุขภาพที่แตกต่างกัน แล้วก็สุดท้ายมันก็จะมาเป็นผลทำให้เกิดโรคที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พูดถึงตรงข้อมูลตรงนี้ในสมัยก่อนเรามีข้อมูลลักษณะแค่นี้เนาะ แล้วก็การตรวจใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าประวัติครอบครัวเนี่ยมีค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ
ค่ะ
ประวัติครอบครัวก็คือมันบ่งชี้อะไรบางอย่างทำไมแต่ละครอบครัวมันถึงเกิดโรคไม่เหมือนกันตรงเนี้ยอ่าตอนหลังเราก็เริ่มมีคำตอบตรงนี้ก็คือเรื่องของพันธุกรรมในครอบครัว มุมมองพันธุกรรมการตรวจทางพันธุกรรมในช่วงประมาณ ห้า ปีเนี่ยมันก็แตกต่างออกไปจากเดิมนะสมัยก่อนเรามองพันธุกรรมว่ามันจะต้องมีจุดที่บ่งชี้แน่ๆเลยว่าคนนี้จะเป็นเบาหวานคนนี้จะเป็นความดัน ซึ่งอันนั้นเป็นในอดีตละแต่จริงๆข้อมูลในปัจจุบันเองเนี่ยลักษณะข้อมูลทางพันธุกรรมเองก็ต้องมารวบรวมคล้ายๆที่หมอรวบรวมข้อมูลทางคลินิกของคนไข้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง นะครับถึงจะเห็นภาพจริงๆว่ามันไม่สามารถตัดสินด้วยจุดเดียวได้เลยจะเรียกว่าจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพเองเนี่ย process ค่อนข้างใหญ่จริงๆแล้วก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลจากทุกมิติที่เราจะทำได้ครับเพื่อมาประมวลว่าจริงๆแล้วภาพในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันของเขาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ในอนาคตมันก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆก้าวหน้าไปเรื่อยๆทีนี้บทบาทของของหมอเองเนี่ยในในในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลพวกนี้แหละแล้วก็คือมาช่วยคนไข้อาจจะเล่าผลตรวจหรือว่าแนะแนวทางการแก้ไขได้ส่วนหนึ่งแต่ในอนาคตเริ่มมีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ามาช่วยหมอได้มากขึ้น เอ ไอ เนี่ยมันก็จะเพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์
อืม
ตรงนี้ได้มากขึ้นแต่ว่าการรวบรวมจากหลายๆมิติข้ามมาเช่น การตรวจประวัติการตรวจยังต้องอาศัยคนอยู่พอสมควรนะ
อืม
หรือว่าการตรวจทางพันธุกรรมเนี่ยเราสามารถตรวจแยกออกมาได้ในแต่ละจุดความเสี่ยง แต่ว่าการมาวิเคราะห์ข้อมูลร่วมมันก็ต้องอาศัยแพทย์อยู่พอสมควร เลยทำให้จริงๆแล้วภาพการตรวจสุขภาพในปัจจุบันก็ต่างไปจากเมื่อเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเยอะพอสมควร เพราะว่าตอนนั้นข้อจำกัดทางข้อมูลมันมีอะมันได้แค่ว่าคนไข้เล่าประวัติแล้วหมอก็ตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจแลบนิดหน่อย แต่ในปัจจุบันมันจะเริ่มแตกไปทางว่าเขามีลักษณะความเสี่ยงทางพันธุกรรม หรือว่ามันต่อประวัติในครอบครัวเขาด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คือจะมีการตรวจตามความเสี่ยงมากขึ้น
ใช่ใช่อย่างอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกถึงไขมันเกาะตับเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่าไม่ได้เป็นทุกคนแล้วก็ไม่ได้รุนแรงทุกคน ในปัจจุบันเราก็เริ่มรู้ว่าคนที่เป็นรุนแรงเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงทางพันธุกรรมด้วย
อันนี้เล่าจากเคสที่เคยไปฟังมาใน
ครับ
ฟังมาช่วงนี้จะมีเคสที่เป็นคุณผู้หญิงอะค่ะแล้วก็อายุไม่เยอะด้วยแค่ยี่สิบหรือสามสิบปีเอง
ครับ
แล้วมีอาการไอแล้วก็เหนื่อยไปรักษา
ครับ
ภาพเอ็กซเรย์บอกว่าปกติดีก็ได้ยามาจนสุดท้ายไปเจอคุณหมอทางเดินหายใจก็คือไป
ครับ ครับ
ซี ที หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ปอดแล้วถึงจะเจอทำไมมันไม่เจอคะอาจารย์เอ็กซเรย์ทั่วๆไป
คอมพิวเตอร์ครับ อ่าใช่ เพราะว่ามันเป็นความแตกต่างทางเทคโนโลยีพอสมควรนะครับ อย่างการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดเนี่ยเพิ่งได้ข้อสรุปมาประมาณ สามหรือสี่ ปี แต่ทีนี้เครื่องมือที่เราใช้คัดกรองเนี่ยไม่ใช่เอ็กซเรย์ทั่วไป คือเราต้องใช้เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เนื่องจากว่าเอ็กซเรย์ทั่วไปเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้มานานละ ความละเอียดของภาพมันน้อยกว่านะครับ บางทีเราเห็นภาพจาก ซี ที สแกนเนี่ยเป็นก้อนมะเร็งใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปดูที่เอ็กซเรย์ทั่วไปเนี่ยบางทีมันเป็นจุดนิดเดียวเอง ความแตกต่างของภาพมันเยอะ
อืม
แต่ว่าการที่เราจะเข้าถึงการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยตัวบ่งชี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือประวัติของเขาประวัติการสูบบุหรี่เนี่ยสำคัญมาก
อืม
ก็คือถ้ามีข้อมูลบ่งชี้อย่างเงี้ยอ่าพอถึงอายุเนี่ยเราจะไม่ใช้เอ็กซเรย์ในการค้นหา แต่เราจะใช้
อืม
ซี ที สแกนในการค้นหามะเร็งเขา
อืม
มันจะทำให้เจอในระยะต้นแล้วก็ผ่าตัดรักษาหาย
งั้นถ้ายังไม่ถึงเกณฑ์ยังไม่ถึงเกณฑ์ห้าสิบห้าไม่ได้มีประวัติเรื่องสูบบุหรี่แต่อยากจะ
ครับ
ซี ที chest low dose เนี่ยมีอันตรายไหมคะ
มีความเสี่ยงทางรังสี
อืม
อ่าการตรวจภาพทางรังสีโดยไม่จำเป็นบ่อยๆ ก็มีเรื่องมะเร็งบางอย่าง เช่นมะเร็งไทรอยด์อย่างเงี้ยครับเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อืม
หรือมะเร็งเต้านม เพราะว่าเพราะว่าอย่างผู้หญิงเนี่ยเราถ่ายเอ็กซเรย์ตรงเนี้ยอ่าก็มีนะ
อืมอ๋อมีโอกาส
อ่า ถ้าเราทำเกินความจำเป็นก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้ดีคือตัวเราเองก็ควรจะศึกษาในในรายละเอียดของการคัดกรองด้วยนะฮะซึ่งในรายละเอียดเนี่ยมันก็ก็ตำราเป็นเล่มอะเนาะ ในแต่ละส่วนนะเพราะแต่ละส่วนรายละเอียดจะไม่เหมือนกันว่าเราจะใช้วิธีไหนคัดกรองมะเร็งอะไรอะไรเงี้ยแต่อย่างอย่างของที่สมิติเวชชลบุรีครับ หมอพยายามที่จะใช้นี่แหละข้อมูลพวกนี้แหละ ในการที่จะออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่งแพ็กเกจการตรวจเนี่ย
อืม
ก็คือพยายามจะรวบรวมให้มันครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าเราก็ยังเปิดโอกาสให้ คนไข้ที่ยังมีความสงสัยบางอย่างเนี่ยพูดคุยก่อนที่เราจะซื้อโปรแกรมตรวจก็ได้ครับเพราะจริงๆข้อตรงนี้สำคัญกว่า
อืม อืม
จริงๆถ้า โดยโดยโดยความเห็นส่วนตัวของหมอเองเนี่ยแต่เนื่องจากว่าบางทีเราตรวจสุขภาพกันหลายคนในแต่ละวันนะครับมันไม่สามารถทำทุกคนได้ แต่ในคนที่เรารู้สึกว่ามีข้อสงสัยในในรายละเอียดบางอย่างของตัวเองเนี่ยก็คือหมอจะเปิดโอกาสให้คนไข้เขาพูดคุยและซักถามเพราะบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้โปรแกรมใหญ่ก็ได้นะครับมีหลายคนที่พอพูดคุยเสร็จเนี่ยใช้โปรแกรมพื้นๆนี่แหละส่วนหนึ่งจริงๆเราก็อยากประหยัดให้คนไข้ด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกคือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยมันมีต้นทุนมันมีต้นทุนมันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะใช้โปรแกรมราคาที่มันถูกมากเนี่ยได้ก็คือเราเราก็พยายามจะจัดเรียงตามความเหมาะสมที่สุดจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพเป็นการเหมือนกับสะท้อนภาพที่เราประมวลได้ให้เหมือนใกล้เคียงที่สุดเนี่ยแต่ว่าคนเลือกอ่ะก็จะเป็นตัวเราอยู่ดีอ่ะ
อืม
ว่าเราอยากที่จะมีอนาคตไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยบางคนรู้สึกพอใจอิ่มตัวแล้วก็มีนะครับบอกว่าไม่ขอแก้อะไรเลยก็มีอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ซึ่งเราไม่ได้แบบโกรธหรือว่าอะไรนะเพราะว่าจริงๆในแต่ละคนเนี่ยใน การตัดสินใจตรงนี้เป็นทางเลือกเขาเองแต่สิ่งที่ที่หน้าที่ที่หมอทำในในที่นี่ที่เราตรวจสุขภาพกันเนี่ยเราก็จะทำภาพอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนไข้ก็จะรู้สึกว่ามีทางเลือกหลายอย่างการตรวจมันก็เลยแบ่งได้ได้ลักษณะสองลักษณะใหญ่ๆก็คือว่า
ใช่
ตรวจเพื่อหนึ่งคือดูความเสี่ยงเนาะ อันนี้จะดีที่สุดแต่ว่าการแก้ไขก็จะยากเพราะว่าการวาดภาพให้เห็นภาพตัวเองตรงนี้มันจะยากที่สุด กับอีกอันนึงก็คือตรวจว่าเป็นโรคอะไรแล้วแล้วก็ในระยะต้นแค่ไหนเนี่ยอันนี้จะง่ายกว่าซึ่งอันนี้เราทำมาพอสมควรแล้ว
อืม
แต่ว่าในในเทคโนโลยีในในอนาคตก็น่าจะมาทางตรวจหาความเสี่ยงที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดตรงนี้จะยากแต่ว่าต้องรอเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นตอนหลังมี เอ ไอ ครับมันก็ช่วยหมอวิเคราะห์ได้ได้ ได้ไวขึ้นเราสามารถ เห็นเป็นภาพก็ได้ หรือเจาะเลือดดูแล้วให้ ใช้การคำนวณวิเคราะห์ออกมาว่าจริงๆแล้วระดับของสารเคมีในเลือดเนี่ย ตับเนี่ยอยู่ในสภาพไหนเนี่ยซึ่งจริงๆอันนี้แม่นยำกว่าเห็นเป็นภาพอีกนะ อ่าก็ทำได้ในในในปัจจุบันตรงนี้นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายยังสูงอยู่ นะครับ
อืม
ถ้าในอนาคตดีขึ้นคนก็จะรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เลยเลยในอนาคตเราก็จะใช้ เหมือนกับภาพในเลือดดูอวัยวะก็ได้นะครับ
อืม
ใช่ไหมมันก็คือสะท้อนกลับไปซึ่งกันและกันได้อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะว่ามันอยู่ในร่างกายเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อยากให้อาจารย์พูดถึงโปรแกรมของเรานิดนึงค่ะว่าที่ที่ของเราเนี่ยมีครอบคลุมอะไรยังไงบ้างที่อาจจะแตกต่างคือต้องบอกว่าตรวจไขมันส่วนใหญ่ทุกที่ก็ตรวจคล้ายๆกันแต่บางที่ไขมันเขาตรวจแค่สองตัวจริงๆไขมันของเราอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะมันจะมีไขมันที่ไม่ดี
คล้ายกันครับ ครับ
ด้วยเพราะฉะนั้นคือถ้าตรวจก็ควรตรวจให้ครบอย่างน้อยสี่ตัว นะคะทั้งคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล แอล ดี แอล นะคะอันนี้คือจะเป็น basic พื้นฐานที่ที่ทุกที่น่าจะมีคล้ายๆกันของเรามีอะไรพิเศษกว่าที่อื่นบ้างคะ
จริงๆมันจะมีการตรวจมาตรฐานเนี่ยอันนี้เราก็พยายามจะรักษามาตรฐานไว้ให้หมดนะครับส่วนส่วนการออกแบบโปรแกรมหลักๆเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของมะเร็งที่เราจะแยกแต่ทีนี้เนี่ยอย่างอย่างเช่นของที่เนี่ยเรื่องมะเร็งตับอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมี biomarker ใหม่ๆของมะเร็งตับอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มให้มากที่สุด อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วต้นทุนของค่าตรวจเนี่ยมันแพงเพราะว่ามันเป็นแลบตัวใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างบางที่อาจจะมีค่ามะเร็งตับหนึ่งตัวแต่ที่นี่เราจะใส่เป็นสองตัวแล้วก็ร่วมกับอัลตราซาวด์ด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็คือเพื่อให้ได้มาตรฐานการคัดกรองจริงๆตรงเนี้ยอันเนี้ยก็คือความแตกต่างที่ที่นี่จะพยายามจะรักษาก็คือพยายามจะรักษาให้อ่าเขาเรียกมาตรฐานทางการแพทย์ให้ให้ได้มากที่สุดอ่ะ อ่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายคุ้มที่สุดนะครับแต่อย่างที่บอกก็คืออย่างถ้าเป็นแลบใหม่ การตรวจทางเอ็กซเรย์ใหม่ๆเนี่ยมันมีต้นทุนค่อนข้างสูงอันเนี้ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะลดราคาได้อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคือจริงๆที่นี่ตอนที่หมอออกเหมือนกับพยายามจะร่างรูปแบบโปรแกรมเนี่ยจะไม่ได้คิดถึงราคาเป็นหลักแต่ว่าจะคิดถึง มาตรฐานกับความจำเป็นเป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับในลักษณะการตรวจอันนี้เป็นเรื่องของการหาโรคเนาะจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจในในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแตกออกไปเยอะมากเลยสมมติว่า เราไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเราเป็นโรคอะไรอะแต่ว่าเราอยากดู status อื่นๆของร่างกายอย่างเงี้ยอย่างเช่นระดับวิตามิน อ่าอันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีคนนิยมเพราะว่าวิตามินในในช่วง ห้าถึงสิบ ปีหลังเนี่ยมันค่อนข้างบูมอะนะครับแล้วบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกินวิตามินแล้วไม่ได้แก้ปัญหาสุขภาพเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังต้องมาหาคำตอบกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับอย่าง มีบางคน กินวิตามินแล้วมีสิวขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ประสบการณ์ที่หมอเจอก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะมันจะมีข้อมูลเรื่องซิงค์ใช่ไหมค่อนข้างเยอะแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราทานซิงค์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
เราพบว่าปกติเนี่ยซิงค์เนี่ย มันจะไปกดการดูดซึมของ copper หรือทองแดง ทีนี้ถ้าเราทานซิงค์ตัวเดียวไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะขาดทองแดง
อืม
ซึ่งเจอบ่อยบ่อยมากนะครับทีนี้เวลาขาดทองแดงเนี่ยมันจะคล้ายๆมันจะมีโลหิตจางได้มีเพลียได้ อ่าแล้วก็จะมีพวกไอไอ ปลายประสาทอักเสบได้พวกนี้นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการ แต่ว่าประวัติก็เป็นตัวบ่งชี้เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างที่หมอเจอคนนึงมีโลหิตจางแล้วมันเหมือนกับแบบหาคำตอบอะไรไม่เจออย่างเงี้ยนะครับก็ถามประวัติกลับไปก็บอกว่าทานซิงค์มาตลอดสองปีตั้งแต่มีโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปตรวจระดับทองแดงดูเออมันก็ขาดจริงๆนะครับก็เลยต้องให้หยุดหยุดซิงค์อย่างเงี้ยก็คือจริงๆอย่างอย่างพวกแร่ธาตุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าถ้าโดยโดยการตรวจประสบการณ์หมอที่ที่ดูคนไข้แล้วตรวจพวกนี้บ่อยๆครับส่วนใหญ่จะเกินครับ
อืม
คนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องอาหารการกินเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะเลือกกินใช่ไหมครับอ่าซึ่งซึ่งแร่ธาตุพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็อยู่ในในรูปแบบอาหารที่ดีนั่นแหละ อ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอเราได้ข้อมูลทางอาจจะทางสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามันช่วยต้านนู่นต้านนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วข้อมูลถูกหรือเปล่ายังไม่รู้นะอันนี้ยังไม่ได้พิสูจน์กันแต่ว่าการที่เราทานในปริมาณที่สูงเกินไปหรือต่อเนื่องนานเกินไปบางทีมีผลเสียนะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องระวังนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดเราทานมาถึงจุดนึงอย่างเงี้ยเกิดรู้สึกว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาเนี่ยควรเดินเข้ามาหาแพทย์ละ นะครับตรงนี้อันนี้เจอบ่อยเจอบ่อยนะแล้วพอพิสูจน์ออกไปก็ส่วนใหญ่เป็นวิตามินเกินซะเยอะเยอะกว่าขาดนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ ทีนี้ตัว ตัว copper เนี่ยถ้าในระยะยาวอ่ะมันจะมีผลต่อเนื่องค่อนข้างเยอะ นะมันจะมีมีเดินเซก็ได้นะครับบางคนถ้าเป็นหนักมีเดินเซเลยนะ
อืม
ก็ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะเราเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่าถูกไหมแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดจากพฤติกรรมเราอ่ะ
อืม อืมทำไมยิ่งฟังไปฟังมาสงสัยเราต้องเข้าไปศูนย์ตรวจสุขภาพแล้ว
ก็เลยก็เลยต้องระวังอ่าใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นอีกอีกอีกด้านหนึ่งที่ที่เราอาจจะต้องระวังแล้วก็อ่ะเราบางคนอาจจะนึกถึงความสำคัญของมันน้อยอ่ะแต่กลายเป็นว่าบางทีเราเราหวังดีกับร่างกายแต่ว่าอาจจะเพิ่มภาระของร่างกายก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยการตรวจให้เหมาะสมมันก็สำคัญมากๆนะครับตรงนี้
อืม
แต่ว่าจริงๆถ้าถ้าแนะนำในเรื่องอาหารเนี่ยง่ายสุดถ้าเกิดเราอยากรักษาตัวเองนะรูปแบบอาหารที่ทานเนี่ยสำคัญกว่าคือ วิตามินซีตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สำคัญเท่ากับรูปแบบที่กินแล้วได้ได้เขาเรียกไงสุขภาพแข็งแรงอ่ะมันเลยเกิดเกิดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง Mediterranean Diet หรือว่า Mind Diet ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือกินเป็นรูปแบบของมันหรือว่า อย่างเรื่องความดันจะมี Dash Diet อันหนึ่งที่ที่ค่อนข้างดีเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้โหวตไป
อืม
อเมริกาเนี่ยเขาจะมีการโหวตสูตรอาหารทุกปีนะฮะแล้วก็ที่ได้ได้เป็น overall diet ที่สุขภาพดีจริงๆก็คือ Mediterranean เนี่ยได้ทุกปีเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
Dash Diet ก็จะอยู่ในในในรูปแบบพวกนั้นด้วย จริงมันมีหลายรูปแบบมีคีโต อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ารูปแบบที่ที่มันมันมีเขาเรียกผลทางการศึกษาค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเป็นเมดิเตอร์เรเนียนแต่ว่าการกินวิตามินย่อยไปแต่จุดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถ้าทานแล้วกลัวขาดแล้วจะทานเนี่ยเราแนะนำเป็นมัลติวิตามินกว้างๆเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วมีวิตามินหลายตัวเนี่ยถ้าเราเราไปดูลักษณะการทำงานมันอะกว่าที่เราจะขาดจนมีอาการของมันน่ะสามเดือนนะฮะ
อืม
เหมือนกับถ้าเกิดเรากินอาหารตามปกติแล้วเกิดไปติดถ้ำแล้วก็ขาดขาดไปเรื่อยๆไม่ได้กินอย่างเงี้ยครับอ่ามันก็จะอยู่ได้เป็นเป็นเดือนเหมือนกัน
ติดถ้
มันไม่ได้ขาดทันทีทีนี้พวกนี้ต้องการในปริมาณน้อยแต่ต้องการบ่อยๆเหมือนปุ๋ยต้นไม้อะ คือเราไม่จำเป็นต้องใส่แบบเยอะทุกวัน เราค่อยๆใส่เป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ร่างกายพร่องก็ได้ครับ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกมัลติวิตามินก็ค่อนข้างดี ข้อมูลของมัลติวิตามินคือให้ในปริมาณต่ำๆแต่ว่าให้กว้างๆให้ครบอย่างเงี้ยครับ มันก็จะคล้ายๆรูปแบบที่เรากินจากอาหารที่ได้สารอาหารกว้างๆนะครับ อันนั้นจะดีกว่านะครับ
เชื่อว่าเรื่องอาหารวิตามินหรือการตรวจเนี่ยวันนี้ทั้งวันก็ไม่จบแน่นอนใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือแนะนำว่าถ้าสงสัยสงสัยนะคะให้เข้ามาที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะคะเพื่อที่จะขอรับคำแนะนำนะคะขอรับการตรวจตรวจนี้ที่นี่ก็คือตรวจเพื่อคัดกรองตรวจหาความเสี่ยงตรวจเพื่อวางแผนในการดูแลสุขภาพนะคะ
ไม่จบครับ <laughs> ใช่ครับ
จะได้แบบตรงจุดอย่าไปหว่านเอาเองนะคะรวมถึงถ้าจำเป็นที่ต้องตรวจเพิ่มเติมเนี่ยคุณหมอสามารถแนะนำได้ก็จะได้มีการให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะคะกับแต่ละท่านเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอรณพรนะคะ แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันนะคะและชะลอวัยนะของโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะคะขอขอบคุณค่ะ